ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อช่างเนาะค่ะเนาะหรือว่าเซียนซังเนาะค่ะก็มาตามแนวทางตามตัวเลขนะคะ เพราะว่าเลขของเซียนคอพอช่างเนี่ยยังบ่เคยผ่าดจักเทือเลยค่ะเนาะก็มาฟังแนวทางพร้อมๆกันนะคะ ว่างวดวันที่ 17 นี้นะคะพ่อช่างเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เฮาแน่นะคะ ก็เข้าไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไอ
มาถามแนวทางค่ะพ่อว่าเลขพ่อนี่เลขวิ่งนี่บ่พลาด
อ๋อ ครับ
เข้าดี
เข้าอยู่ครับเลขวิ่ง
โอ้ค่ะ
อ่า
เป็นเลขสูตรคำนวณบ่พ่อ
สูตรคำนวณเองครับ
อืมค่ะ
คำนวณเองเฮ็ดเอง ซื้อเอง
โอ้คำนวณเองเฮ็ดเองซื้อเองแสดงว่าหมานเนาะพ่อ
ครับ ไอ้งวดหมานก็หมานงวดบ่หมานก็บ่ค่อยหมานกันนะ
ค่ะก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ
อ่าอ่า อ่า ไอ้งวดที่แล้วนั่นนะงวดวันที่หนึ่งน่ะพ่อเฮ็ดไว้
อ๋อ
สี่กับสามอืมเข้าสามงวดที่แล้ว
อ๋อ งวดงวดที่ผ่านมานี่เนาะค่ะเนาะพ่อเฮ็ด
ครับงวดที่ผ่านมา
พ่อเฮ็ดสี่สาม
ครับ
โอ้เข้าสาม
ครับ แล้วตัวนักผมไม่เลยนักสามแปดกับสี่
พันเป็นนักสามแปด
ค่ะ
แปด
โอ
อ๋อ ค่ะ
้
ศูนย์ผัดมาพา
ศูนย์มาพาซ้ำ
ครับ
โอ้
งวดที่แล้วอ่ะ
งวดที่แล้ว
ค่ะแล้วพอนักนักสามเนาะ
อ่า
โอ้สายวิ่งสายแลนถ้าเจ้ากับหมานตัวพอสามบนสามล่างเนาะ
แล้วก็มีแต่ FC มาสองสามคนงวดที่แล้ว
โอ้มี
อ๋อ
FC เพิ่นหมานเนาะพอเนาะ
อืม ไอ้สายวิ่งว่า
ค่ะ ค่ะเลขพ่อสั่งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าอัน อ่า
งวดนี้พ่อได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อเลขวิ่ง
อ๋องวดนี้บ่วิ่ง
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับสอง
วิ่งหนึ่งกับสอง
อ่ากับ
ค่ะ
พ่อมักหนึ่ง
มักหนึ่งงวดนี้มักหนึ่ง
อืม อ่า
โอ้
สายวิ่งอ่ะมักหนึ่งพ่อ
สายวิ่งวิ่งหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อ่า ไอ้พ่อสร้างก็เลยประกบให้สิบห้ากับสองห้า
อ๋อชิบหายแล้ว
อืม
สองห้ากับสองหก
อ๋อค่ะ
อันหากับหกนี่เป็นเลขประกบแม่นบ่พ่อ
ไอ้ ก็เลขตัวประกบ
เลขพ่อหามาเป็นหลักสิบหลักหน่วยบ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
บ่มันลังเทียตัวนี้ก็มา เป็นแท่นตัวนี้ก็มีลังเทีย
อ๋อมันมันไปได้ทั้งสอง
มันไปได้ทั้งสอง
อ๋อคือตัวประกบไปได้แทนฮอดเลขวิ่งได้เนาะ
อ่า อ่า อ่า
อืม
บ่เข้าตรงมันก็เข้าตัวกลับจังซี่นะ
อ๋อบ่เข้าตัวก็คือเข้ากลับ
ค่ะ
อ่า ก็ต้องไอ้
คือง่ายๆอันบนล่างแล้วก็กลับนำเนาะพ่อเนาะพร้อมตัวกลับไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ไปกลับนะ อ่า อ่า
อืม
แต่พอมักสิบหาซื้อไว้แล้ววะ
ซื้อแล้วบ่พ่อ
จองไว้ ซื้อไว้แล้วย่านมันเต็มก่อน
อืม ค่ะ
เออเพราะว่าไอ้ไล่ออกไปเท่าใดเต็มโลดแหม
จ้ะ
จัดจักแสนพอ
บ่บ่หลายปานนั้นแค่พอฟัง
บ่แม่นแสนหรือล้านวะเนาะติ
เออ ไอ้ตัวสองตัวเท่านั้นล่ะ
โอ้ตัวซ้อนตัว
จ้า
อา
ก็คือบ่หลายแต่ว่าแห่งถือทุกงวดเนาะพ่อเนาะ
เออก็บ่ถือมันก็เข้าแต่เลขวิ่งจังซี้แหล้วประกบ
อืม
ค่ะ
เข้าไปแล้วมันก็บ่ถือคือจั่งซี้นะ
คือประกบเขาแน่บ่เขาแน่
อา
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ฟันได้เลยว่าเขาทุกงวด
อา เอองวดก่อนก็ประกบ38มันไปออกอิหยัง380หรือ08อะ
จ้ะ
อางวดนี้ก็เลยประกบนี่ล่ะ15กับ25ล่ะตัวมักอืม
จ้ะ ตัวมักคักแม่นบ่พ่อ
เออ
ประกบเลยแม่นบ่ค่ะหนึ่งห้ากับสองห้าเนาะค่ะพ่อ
ประกบเลย อาแต่ได้ยินแว่วมาว่าตัวนี้แหละสิดังกว่าอั่น
หนึ่งหกนี่บ่พ่อโอ้มันเป็น
15 ตัว 16 อืม
มันเป็น
ที่มีที่มาแม่นบ่พ่อสิบ
เลข
จักบ่รู้คือกัน
หกนี่
สิบหกกะ
อือ
จ้ะ
วันมาฆะ
อ๋อ
อืม
ว่าปกติได้พอจากสถิติเนาะส่วนหลายสิสิออกค่ะ
โอ้ อา
วันมาฆะสิออก นี่
บ่สถิติวันที่14วันวาเลนไทน์
จ้ะโอ้สิบสี่เนาะ
อ๋อสิบสี่ค่ะ
เออ
ตัว
วาเลนไทน์14มันสิบ่ออกถ้ามันออกคือืมันสิออกตัวนี้
ค่ะ อ ม ตัวสิบห้าเนาะพ่อเนาะแม่นอยู่ลูกว่า
เออ เพราะว่าตามที่ ปีปีที่แล้วก็บ่ออก
ปีที่แล้วก็บ่ออกอ๋อ
14 ออก
จ้ะ
ค่ะ
ออกออก15
โอ้เผื่อมันออกอีกเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อา
มาบนกับล่าง
อาแต่
จ้ะ
15นี่มักล่างหั้นแหล้วบ่มักแล้วบน
จ้ะ
15
จ้ะ
อืมเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเลขติดไอ้สูตรของเจ้าของอีกสูตรหนึ่งก็ได้
อืม
ล่างหนึ่งนะ
โอ้อันนี้เอิ้นสูตรอีหยังพ่อ
สูตรนี้บ่บนล่างนะเออ
จ้ะ อืม
อืม
ค่ะ
มีเท่านี้มีแค่สี่ตัว
ค่ะโอ้ก็บ่หลายตัวเนาะ
ตัวนี้บนบนล่างเลยแม่พ่อพ่อบ่
ว่าบนล่างเลยแค่
บนล่างเนาะ
บ่ได้นี่แมันบ่
สี่ตัว เออ
ค่ะโอ้เลขบ่หลายตัว
ค่ะ
บ่
อืม
พอสร้างให้แค่นี้ทุกงวด
ถ้าตัวสี่ตัวสามพ่อสิเอาใส่นี่พ่อมักเอาตัวใด
ค่ะอ๋อ
สามบ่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 เคยเฮ็ดหลักร้อยนะ
ตัวสาม บ่ อ๋อบ่ค่อยเล่นเลยแม่นบ่พ่อ
เออ
อืม
อ๋อมีแต่
หลักร้อยบ่เคยเล่นนะ
มีแต่สองมีแต่สองตัวเนาะ
มีแต่สองตัวแค่นี้
ค่ะที่เน้นๆนี่คือวิ่งหนึ่งแม่นบ่พ่อ
อาวิ่งหนึ่งนั่นแหละ
อืม
หนึ่งกับสองนั่นล่ะนี่
หนึ่งกับสองเนาะ
ตัววิ่ง
ค่ะบนล่างเลยแม่นบ่ค่ะ
อาไอ้ก็เลยมัก15กับ25หั้นดอก26 มันก็บ่ค่อยออก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
16มันก็โดนๆเที่ย
ค่ะ
ค่ะ
เอออันนี้มันยังพอขยันแหน่อยู่นี่
โอ้หนึ่งหาหนึ่งหาสองหานี่ขยันแน่เนาะพ่อเนาะ
อาๆพอสิอันนี้นะอา
ค่ะ
ก็เลยว่ามัก15หั้นดอก
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สถิติมันออก14วันที่14วันวาเลนไทน์เขาเจ้าสิอั้นอยู่แล้วแม่นบ่
จ้ะ
ค่ะ
อามันก็ต้องลุยแล้วพอสร้างว่าว่า
อ๋อไม่น่าล่ะว่าว่า14เป็นมันดังมา
ค่ะ
เออ
จากไสเนาะก็ลืมคิดพ้อว่าเป็นวัน
สิบ สิบสี่กวันเลยค่ะ
เออ
วาเลนไทน์
เลขวิ่งพ่อนี่เขามาจากงวดแล้วเนาะค่ะ
โอ้ตั้งแต่เฮ็ดมาแต่พู้นก็ทุกงวดอยู่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ คือบ่พลาดจักงวด
เออ
บ่พลาด
บ่
เนาะพ่อเนาะ
จักงวดเลยแม่นบ่
งวด 82อะก็ก็ให้28ตัวเดียวก็
โอ้
ค่ะ
ไปออกเก้า
ไปนำกันลองซอง
อ๋อไปนำกันเลย
ปัดไปออก92หรือ29นั่นเด้
โอ
ค่ะ
้
อืม เอาวิ่งสองงวดน่ะ วิ่งสองกับมันอยู่ในสมุดเลยบ่ได้รื้อทางใน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะบ่ได้ลืมมาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม อา อา
แต่ว่า
ว่าบ่พลาดล่ะเลขวิ่ง
บ่พลาด
ค่ะ
อืม
เขามาโดนแล้วเลขวิ่ง
โอ้ย โดนเฮ็ดมานี่แต่ว่าจักปี
ค่ะ
ค่ะ
อือ
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางจากพ่อช่างเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขวิ่งพ่อเพิ่นนะคะบ่ผิดพลาดเนาะพี่น้องเขา
อา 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 อืม
เขามาหลายปีแล้วนะตั้งแต่พ่อเพิ่นเฮ็ดนะคะ
อา อา
ตัวประกบเนี่ยก็สิมีเขามีหลุดแน่เนาะพ่อเนาะ
อาๆแม่นๆอา
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คือบ่พลาดนะคะผู้ใดสายวิ่งสายแล่นเนาะพี่น้องมักเมื่อยก็เอาไปแล่นนะคะเนาะก็
อา อา
เด่นไปที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อาเด่นไปที่หนึ่งนั่นล่ะ
ตัวประกบพ่อได้หากับหกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพ่อเน้นเน้นย้ำไปที่หนึ่งหากับสองหา
ห้ากับหกอืม อืม อา
ตัวร่องคือสองหกหนึ่งหกนาะพ่อเนาะ
อา
ค่ะ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ
อา
แต่ว่ามักหลายคือหนึ่งหาติพ่อ
เออมักหลายคือหนึ่ง
มักมักหลายกว่าสองหาเนาะค่ะเนาะ
มักหลายกว่าสองห้า
ค่ะ
อา
งามอยู่ค่ะพ่องามอยู่
อืมอา
งามอยู่เลขบ่หลายตัวพร้อม
ซื้อซื้อไว้แล้วฟันดีบ่พ่อ
จักแหล้วยามมื้อแลงมาบ่ได้เมื่อยมีแต่หลับ
ก็เลยบ่ได้ฝันบ่พ่อ
เออ
เมื่อยเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้ฝัน
เออ ซื้อซื้อไว้อยู่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้านซื้อบ่ได้ดอก อั่นเขาเจ้าบ่ขาย
โอ้สิบหานี่บ่ขายแล้วบ่พ่อ
อ๋อ
บ่
เบิดแล้วติพ่อ
โอ้เป็นเป็นเลข
อืม
เลขสีไคๆแหน่เขาเจ้าอั้นโลดนะ
อืม
จ้ะ
โอ้ ค่ะพ่อ เป็นเลขดังเลขกันเนาะพ่อเนาะ
อยู่บ้าน บัตรขายก็ขายมื้อเลขออกมื้อเดียวบัดนี้ก็
อือ
ค่ะ
เออ
ฮึ
จักทันก็ทันทันก็ได้บ่ทันก็บ่ได้จั่ง
อ๋
เอา
พ่อ
ซี้นะ
ลอตเตอรี่พ่อเอา
พ่อ
อจ้ะ
เออ
ได้เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้บ่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ปล่อยออกไปแล้วแต่วันที่สองหรือวันที่
คะนี่
ได้จักใบพอ
สาม
พ่อได้เอาไว้จักใบล่ะค่ะ
ลอตเตอรี่นี่
ใบเดียวมัน 110เลยเอาเลยเอาใบเดียว
ได้ใบเดียว โอ้แพงเนาะพ่อเนาะ
มันแพงโพด
ค่ะมันแพง
ร้อยสิบ
อา
โพด
พ่อได้ลุ้นเนาะพ่อเนาะ
สั่งซำใดได้เหลือใบเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อา
ค่ะก็เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องกับพิจารณานะคะในการรับชมเบิ่งถ้ามักถ้าชอบก็จังจัดจวดจัดนะคะบ่มักกับปล่อยผ่านนะคะ
อา อา อา
เนาะเลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
อา
ก่อนเฮาสิลงทุนเฮาก็พิจารณานะคะไตร่ตรองดีๆเนาะคะเนาะเพราะการลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงนะคะ100%เต็มนะคะ เนาะก็เป็นแนวทางนะคะฝากตอนพี่น้องนะคะ ค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปัน
ค่ะ
ครับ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 
นะคะแนวทาง FC
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นนะคะ
หลายๆค่ะ
ครับครับ
พ่อ
ให้ให้แนวทาง FC นะคะพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่บ้านนี้เพิ่นให้เลขดี
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อช่างเนาะค่ะเนาะพ่อช่างเป็นเลขคำนวณนะคะสำหรับสายวิ่งสายแลนสายบ่อยากเศร้าเมื่อยนะคะกะหนึ่งนะคะหนึ่งก็สองค่ะที่เน้นๆมากกะหนึ่งเนาะค่ะเนาะตัวประกบก็ค่ะมีหากับหกเนาะค่ะ แต่ที่พ่อเพิ่นจับคู่มาให้นะคะกะมีหนึ่งหาสองหาสองหกหนึ่งหกนะคะ ตัวเน้นๆกะจะเป็นหนึ่งหากับสองหาค่ะที่แอดได้วงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะ ก็ลองเบิ้งค่ะ ลองไปพิจารณาเบิ้งนะคะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะเอาไปพิจารณาเบิ้งนะคะ ใส่วิเคราะห์เบิ้งดีๆเนาะค่ะก่อนการลงทุนนะคะ พอการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปพิจารณาทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางเนาะค่ะเนาะก็นั่นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้อง FC เฮาค่ะ ว่าจะเอาไปพิจารณาแบบใดนะคะ ค่ะมากะจัดคัดกับพานนะคะบ่มากะปล่อยพานได้เลยเนาะค่ะเนาะถ้ามากะจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง FC เฮาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะพอกันคลิปหน้านะคะ แต่ถ้ามักค่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องข้อมูลข่าวสารโตดีโตเด็ดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ กับจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องพิมพาโชคนำเด้อค่ะเด้อ กับเป็นกำลังใจให้ทางช่องในหาคลิปดีๆ เด็ดๆใหม่ๆนะคะมาตอนฝากตอนพี่น้อง FC เฮาทุกๆปู่ทุกคนนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ FC แฟนช่องทุกคนโชคโชคมั่นหมานทุกๆคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ